สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาที่ ถนนสุขุมวิทนะครับ ถนนสุขุมวิท วันนี้มีอะไรน่าสนใจ พอดีผมเคยมา กินขนมอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่แบบขายมานานแล้วแหละ เป็นเหมือนกับคุณลุงคุณป้าสองคน ขายมา เป็นสิบสิบปีหลายสิบปี พอดีกินแล้วมัน พูดง่ายว่าราคาเนี้ยผมว่าไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแหละ คือถ้ามีนะน้อยมาก เป็นขนมไทยๆเราเนี่ยแหละครับแต่ราคาแบบเหมาะสำหรับยุคเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพงแล้วก็คนโดน ออกจากงานเยอะ ขนาดช่องดังๆช่องใหญ่ๆยังโดนอีเมล <laughs> ขอเอามาพูดด้วยยังโดนอีเมลส่งมา บอก เลิกจ้างเลยนะครับ คือเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับ ว่าอ่านข่าวไปแล้วก็มาพูดถึงเรื่องงานของตัวเองแล้วก็สถานภาพของตัวเองในปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้า ตรงเนี้ย ที่เราเห็นก็คือเป็นสถานี BTS บางจาก นะครับ ก็คือสุขุมวิท 95 ตรงเนี้ย 95/1 ตรงไปนี่ก็จะเป็นบางนาสี่แยกบางนาเลี้ยวซ้ายก็ไปก็จะไปชลบุรี นะครับ ส่วนด้านนี้ก็มาจาก ตรง เขาเรียกอะไรอะแถวแถว ทองหล่ออะไรพวกนี้ครับ มาจากด้านในเมืองอะ ว่าแล้วเราไปจุดมุ่งหมายที่เรา มาวันนี้ดีกว่า พอดี คือเคยมากินนะครับ เคยมากินแล้วกินอยู่บ่อยๆแล้วก็ผมว่าผมนึกถึงว่าตอนเนี้ย ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพต่างๆเนี่ย สำหรับคน หาเช้ากินค่ำเนี่ย ผมว่าตอนเนี้ยอยู่กันแบบ ลำบาก นะครับ กระเม็ดกระแหม่ แต่สำหรับคนที่อยู่ในย่านนี้หรือว่าคนที่ผ่านมาแถวนี้ ก็อยากจะ แนะนำให้เรารู้จักนะครับเป็นร้านขนมไทยๆซึ่ง เขาก็ขายกันมานานแล้วแหละ แล้วก็รสชาติดี หวานมันไม่มีแบบว่า ไม่มีกั๊กคือไม่มียั้งในเรื่องมะพร้าวในเรื่องน้ำตาลคืออร่อยอะฮะ ถือว่ากินอร่อยเลย ตอนนี้ผมเดินมาอยู่ที่ IDO นะครับสุขุมวิท 93 เป้าหมายของเราเนี่ยนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยที่ผมเกริ่นมาเนี่ย ก็คืออยู่ในซอยสุขุมวิท 93 ในซอยสุขุมวิท 93 นี่ก็ เข้าไปข้างในซอยนี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชุมชนใหญ่ๆนะเพราะมันจะมีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์ มีโรงเรียน มีชุมชนแบบหลากหลาย แล้วในซอยเนี่ยก็จะมีเช้ากับเย็นเนี่ยก็จะมีรถ เป็นเหมือนรถกระป๋องอะรถกระป๋ออะ รถสองแถวเนี่ยเยอะมากถ้านับกันนะผมว่าเป็น100 คันอะนี่ครับอยู่สุขุมวิท 93 เป้าหมายของเรา แล้วตรงนี้ทางหน้าปากซอยนี้ก็จะมีเซเว่น ข้างบนนี้เขาจะเขียนว่า วัดลาดศรัทธาธรรมวัดโคก นะครับก็คือเข้ามาในซอยนี้แหละ แล้วเป้าหมายของผมก็อยู่ตรงนี้ เป้าหมายของเราวันนี้ เข้ามาในซอยนิดเดียวครับประมาณ 10 เมตรเนี่ย นี่เป้าหมายเราอยู่ร้านนี้ดิ สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> นี่เขาชื่อร้านขนมหวานแม่ดารา นี่ดูพวกเราดูราคานี่ ราคา10 บาท เบอร์โทรนะครับ 0849124468 ที่นี่เขามีอะไรบ้าง นี่เขามีเขาคือเราขายทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ยกเว้นวันจันทร์ครับ
อ๋อหยุดวันจันทร์วันเดียวเนาะ ใครนี่คือแสดงว่าคุณน้าที่ชื่อดาราป่ะ อ๋อนี่ถึงว่าเป็นชื่อร้านแม่ดาราเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อคุณดาราเหรอ
ชื่อดารา
อ๋อชื่อดารานี่วันนี้ที่เราเห็นที่เปิดฝาอยู่ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น
ข้าวสวยครับผม
เต้าส่วนเนาะเต้าส่วนนี่ดูนี่ฮะคนๆคักๆเลยแล้วเม็ดแบบใหญ่ๆเลยนะ เม็ดใหญ่ๆเลยแล้วอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นคองแคงค่ะ
อ๋อมีคองแคงด้วย
คองแคงกะทิ
เห็นไหมล่ะคองแคงกะทิไอ้นี่ก็หากินยากและไอ้นี่แหละครับ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวเปียกค่ะ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวเปียกเนาะ เดี๋ยวพวกเราดูเมนูแบบนี้ใครเห็นใครใครก็อยากกินเนาะและนี่คืออะไรครับ
ค่ะ นี่คือสาคู
เป็นสาคูเปียก ข้าวโพดแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะว่าแล้วเราดูข้างในอีกส่วนไอ้ข้างในนี่เป็นในหม้อนี่ก็คือเป็น
เป็นถั่วดำค่ะ
ถั่วดำพวกเราดูถั่วดำเม็ดใหญ่ๆเบ้งๆเลยส่วนไอ้ข้างหลังของน้าเขาคืออะไรครับ
กล้วยบดชีครับ
อ๋อเป็นกล้วยบดชี และไอ้หม้อใหญ่ๆสูงๆนั่นเป็นน้ำกะทิป่ะ
น้ำกะทิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราดูกะทิเขาก็ใช้กะทิอย่างดี
แล้วก็มีถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ
แล้วก็ มีถั่วเขียวต้มน้ำตาลทรายแดงป่ะ
ค่ะน้ำตาลทรายแดง
แล้วก็นี่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ก็คืออันนี้ต้นฉบับ
อ๋อนี่เขาเรียกอะไรนะเป็น
ตรงนี้ก็ได้
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกขนมปักกิม
อ๋อ
มีขนมปักกิมด้วยพวกเราเห็นไหมไอ้นี่เขาเรียกตัวหวานใช่ป่ะ
ตัวหวานค่ะ
และไอ้ตัวขาวอ่ะตัวเค็ม นี่ ทำเองหมดเลยไหม
ครับ
นี่พวกเราดูตัวเค็มดิ ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะครับ นี่ ข้นๆแบบนี้เลยแต่เขาขายเพียงถุงละ
10 บาทครับผม
10 บาท เห็นไหมเล่า ผมอยากจะถามแบบว่าเชยๆอ่ะถามว่า10 บาทได้มีกำไรไหม
ถ้าลูกค้ามาอุดหนุนเยอะก็พออยู่ได้ครับ
เราอาศัยขายมากเนาะ
ครับ ครับ
ถามว่าลูกค้าพอมาอุดหนุนเยอะเนี่ยบอกตอบว่าก็คือถ้าอุดหนุนเยอะแล้วก็พอมีกำไรใช่ไหม
ครับ
ถุงละ10 บาท
ครับ
แล้วพูดถึงเนี่ย อย่างของพี่ต้องเรียกน้าผู้ชายแล้วกันนะคุณนาเรียกพี่แล้วกันพี่อะไรครับ พี่ชื่อ
โควินครับ
ฮะ
โควินครับ
พี่โพวินชื่อพี่โพวินส่วนเนี้ยนี่ชื่อพี่ดารา
ชื่อดาราจ้ะ
ขายกันมากี่ปีแล้วครับโทษนะครับ
28 ปีแล้วค่ะ
เห็นไหมเกือบ30 ปีแล้วขายอยู่ตรงนี้เนาะ
ขายอยู่ตรงนี้
เริ่มจากมีอะไรไหมครับ เริ่มจากไปไงเริ่มจากศูนย์ไหม
เริ่มจากศูนย์แบบเริ่มจาก
ติดลบเลย
กระเป๋า
เป๋าใบเดียว
ใช่ไหม
กระเป๋าใบเดียวเข้ามากรุงเทพ
อ๋อหิ้วกันมาสองคนตายายเนี่ยนะ เหรอ แล้วตอนนั้นทำยังไงถึงได้มาขายขนมกันเนี่ยฮะ
พอดีมันอยู่ที่บ้านนอกมันไม่มีอะไรไง
อยู่บ้านนอกก็คือไม่ได้ทำอย่างอื่นนอกเหนือจากทำไร่ทำนาใช่ไหม
ใช่
โทษนะครับของพี่ดารามาจากที่จังหวัดอะไรครับ
มหาสารคาม
มหาสารคามอยู่อำเภออะไรครับผม
ค่ะ อำเภอบรบือจังหวัด
อ๋ออยู่บอระบือแล้วพี่
ก็ที่เดียวกันครับ
อ๋อมาจากที่เดียวกันผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเนี่ยชื่ออะไรนะ
โควินครับ
โพวิน
ครับผม
พี่โพวินก็มาจากบอระบือเหมือนกันคือพูดง่ายๆว่าเป็นคนบ้านเดียวกันแหละแล้วก็มากันกระเป๋าใบเดียว
ครับ
ค่ะ
มาตอนแรกๆมาทำอะไรกันเอ่ย
ก็มาขายกับข้าว
อ๋อทำกับข้าวขายก่อน
ขายกับข้าวทีนี้มันก็ ไปไม่ไหว
ขายอยู่ตรงแถวๆนี้ป่ะ
ขายอยู่ตรงแถวนี้แหละค่ะ
อ๋อมาทำกับข้าวขายแต่เป็นกับข้าวแบบกับข้าวอีสานป่ะ
กับข้าวอีสาน
ขายอยู่นานไหม
ขายอยู่ 3 เดือนไม่มีกำไร
ดูแล้วไม่มีกำไรแล้วก็
ไม่มีกำไร
ไม่ค่อยมีคนแบบว่าอุดหนุนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนต้นคิดว่าเอ๊ะเรามาทำขนมขายกันดี
ช่วยกันเนี่ยสอง
ช่วยกันแบบ
ช่วยกัน ปรึกษากัน
ค่ะ
ว่าจะเอายังไงดีเธอ
เราจะเอายังไงดี
สรุปก็คือมาสรุปที่ขนมไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วตอนขายใหม่ๆเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วขายถุงเท่าไหร่อ่ะ
5 บาทครับ
มาแรกๆก็5
เหรอ
บาท
ถุงขนาดนี้ไหม
ก็ถุงเดียวกันเบอร์เดียวกัน
ใช่ถุงเบอร์เดียวกัน
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยขาย5
ไซส์เดียวกัน
บาทเอง
ครับตักเท่าเดิม
แล้วนานไหมถึงจะมาเป็น10 บาทเนี่ย
ประมาณอยู่ประมาณ3 ปี
ก็มาขาย7 บาท
ขาย7 บาท
อ๋อ
3 ถุง 20
จาก5 บาทก็มาเป็น7 บาท
3 ถุง 20
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าซื้อ3ถุงเราก็คิด20 บาท
ครับ
แล้วเราขึ้น10 บาทนี่มานานหรือยัง
เป็น10 กว่าปีแล้ว
แล้วเราเมื่อไหร่เราจะขึ้นอีกเนี่ย <laughs> คิดว่าจะขึ้นอีกไหม
ใจ
ก็คิดอยู่
คิดอยู่แต่ คิดเห็นว่า ลูกค้า บางคนก็ไม่มีตังค์
มีด้วยเหรอ
ไม่คิด
เราคิดแทนเขาใช่ไหม
คิดแทนเขา
มีไม่เยอะ
อ๋อ ใช่ไหม
ใช
ครับเขามี20
่
บาทเขาจะได้กิน2 ถุง
อ๋อเราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับถ้าเราขึ้นราคาไป12 บาทหรือ15 บาทมี20 บาทก็ได้ถุงเดียว
อ๋อเห็นไหมล่ะ
เขาสองคนผัวเมียแทนที่เขาจะได้กิน20 บาท 2 ถุง
กินคนละถุง อ๋อ
มี20 บาทกลับได้แค่10 บาท
เพราะว่าลูกค้าเราก็จะเป็นแบบชาวบ้านใช่ไหม
ใช
อ๋อแล้วพูดถึงอยากจะรู้ว่าในซอยเนี้ยพูดถึงมันมีคนอยู่เยอะใช่ไหมในซอยเราเนี่ย
่
ครับ
อยู่มีคนอยู่เยอะเนาะเพราะผมเห็นตอนเช้าเคยมาเนี่ยรถมินิบัสไอ้รถไอ้เนี่ยเขาเรียกรถกระป๋องอะเต็มไปหมดเลยเนาะยิ่ง
ก็
ใช่
ตอนเย็นนะไปเรียงเป็นแถวเลยเนาะ
คนออกมาทำงาน
จะมีคนเยอะตอนเช้ากับตอนเย็น
มีรถเยอะตอนเช้าตอนเย็นใช่ไหม
ครับ
น่าจะหลายสิบคันอยู่เนาะ
ครับ
โอ้คือเราก็อาศัยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำเราใช่ไหม
ทั่วไปก็มีเยอะ
ทั่วๆไปด้วยใช่ไหม
ทั่วไปลูกค้าประจำก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นก็เยอะ
ใช่ไหมที่เคยกินกับเราเนาะ
ใช่นานๆมาท
พู
ี
ดถึงอย่างเรามาเนี่ยเราเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับ
11 โมงครับ
11 โมงเช้า
ครับ
แล้วเรากว่าจะเก็บกี่โมง
6:30ทุ่มหนึ่ง
ก็ประมาณนี้ก็จะเก็บแล้วใช่ไหมก็จะหมดเลย
ครับ
ที่เราทำมาเนี่ยเนาะ
ครับ
อ๋อ เห็นไหมล่ะก็ช่วยกันสองคนตายาย
ใช่
คือขายตั้งเราเริ่มทำตั้งแต่กี่โมง
ฉันทำตื่นตี 4ค่ะจนกว่าจะเตรียม้ของ
โอ
ต้มถั่วต้มอะไรกว่าจะเสร็จเนาะ
เสร็จก็
ใช่ไหมคือเราทำวันต่อวันเลยใช่ไหม
เพราะว่าเราทำวันต่อวันเป็นถั่วเป็นอะไรแล้วก็ต้มเองหมดไง
อ๋อตื่นมาตี 4แล้วก็มาเตรียมต้มมาทำนู่นทำนี่
อ่า เตรียม
ต้มถั่วกว่าจะสุกก็เป็นชั่วโมงแต่ละหม้อ
โอ้เห็นไหมล่ะ
ก่อนจะไปคั้นกะทิก็ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนต้มน้ำใส่ใบเตยให้เดือดให้แบบ
โอ้ เห็นไหมล่ะคือเราพูดง่ายทุกอย่างเราทำเนี่ยเราทำสะอาดเราทำสุกเราทำตั้งใจหมดเลยเนาะ
ถ้า ทำตั้งใจแบบ
คืออยากให้ลูกค้าแบบว่าได้กินของดีๆด้วย
ครับ
ถ้า
แล้วผมอยากจะบอกเลยว่าผมมากินที่นี่ประจำผมอยากจะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก แล้วราคาเขาก็ ราคาก็หากินไม่ได้เนาะ
ราคาหยิบตองได้มันตั้ง
โทษนะครับโทษนะครับไม่ทราบว่ามาเป็นลูกค้าที่นี่นานยังครับ
ประจำ
แล้วมันมีราคาแบบนี้ที่ไหนอีกไหม
ไม่เห็นนะ
เนาะ
ข้างในก็มีแต่เท่านี้15 บาท
เห็นไหมล่ะขนาด
มีเนี่ยขายมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ตั้งแต่พ่ออยู่จนพ่อแม่น้องตายไปหมด
เห็นไหมล่ะเพราะว่าผมมากินแต่ผมว่ามันถูกไง
ถูกแล้วอร่อยด้วย
ที่สำคัญมันอร่อยด้วยใช่
แล้วกะทิเขาก็ใช้กะทิสดนะไม่ใช่กะทิกล่องนะ
ครับ เห็นไหมล่ะลูกค้ายืนยันเองเลยขอบคุณมากนะครับ
เอานี่
เห็นไหมล่ะ คุณน้ามาเป็นลูกค้านานยังครับ
ซื้อประจำค่ะเข้าเข้าออกออก
เห็นไหมล่ะ แล้วรสชาติเป็นไงครับ อร่อยเนาะ
ค่ะ
เราทำเองยังไม่ได้เลยเนาะ10 บาท
ใช่เนี่ย
เห็นไหมล่ะขอบคุณนะครับ
ได้
นี่เห็นไหมล่ะ คืออยากจะบอกว่าลูกค้าที่อยู่ทางบ้านท่านใดที่อยู่ในย่านสุขุมวิทเนาะถ้าเกิดขับรถผ่านมาไอของเรานี่อยู่หน้าปากซอยอะไรนะครับอีกทีนึง
ค่ะ ผมเบียด93ค่ะ
เขาเรียกว่าซอยอะไรซอยนี้
ซอยเพิ่งมี
สุขุมวิท
อ๋อเขาเรียกว่าซอยพึ่งมีนะ
ค่ะ
ก็คือสุขุมวิท93เข้ามาเนี่ยจากหน้าถนนนะเข้ามาได้สัก10
ใช่
เมตรเนาะ
ค่ะ
ไม่ถึง20 เมตรอ่ะเดินประมาณ19ก็ถึงแล้วเนี่ยจะเห็นในร่มเขียวๆเนี่ยเนาะ ก็คือหยุดเฉพาะวันจันทร์วันเดียว นี่เราบอกเขียนแบบนี้เลย นี่ถ้าเราเข้ามาเนี่ยติดกันก็จะเป็นตู้ซ่อมนาฬิกา เป็นร้านซ่อมนาฬิกาเนาะจากเซเว่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูก็ได้ เนี่ย หน้าปากซอยก็จะเป็นเซเว่น แล้วก็ สุขุมวิท93ตรงไปนกก็สถานีบางจาก ลงสถานีบางจาก แล้วก็เดินมานี่เองนิดเดียวเองครับตรงสะพานลอยนะเดินเข้ามา ถ้าใครอยากมาอุดหนุนใครอยากมารับประทานขนมไทยๆขายมาร่วม30 ปีนี่เดินเข้ามาเนี่ย ประมาณ10 เมตรไม่เกิน20 เมตร ตรงนี้ก็จะมีเป็นคิวมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเป็นคิวกระป๋อ นี่ก็จะมีเราก็จะเห็นเป็นกระจาดอย่างนี้นะเป็นกระด้งเนาะ แล้วก็คือ เป็นชื่อร้านขนมหวานแม่ดารา ราคา10 บาทเนี่ยผมประทับใจตรงนี้แหละ แล้วที่สำคัญที่สุดของเขาอร่อยแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสนใจจะสั่งเยอะๆเวลาเขามีงานเนี่ยสั่งได้ไหม
สั่งได้ค่ะ
ได้ครับแต่ล่วงหน้าก่อน3-4
มี
วันเพราะว่าต้องไปเตรียมของวัตถุดิบให้
อ๋อมีคนเขาสั่งไว้บ้างไหม
มีครับ
สั่งไปออกงานเลี้ยงไปทำไงเช่นวันพระใหญ่
ขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ย ผมว่าขึ้นบ้านใหม่เขาก็สั่งก็มี
มีใช่ไหมอย่างหม้อหนึ่งเนี่ยอย่างเต้าส่วนหม้อหนึ่งขนาดนี้เราคิดเขาเท่าไหร่
ครับ อันนี้หม้อหนึ่งเราใช้กี่กิโลปัจจุบันนี้
ปัจจุบันน่ะก็1,200
1,200ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เราต้องเบิกเผื่อกำไรเราด้วยนะเผื่อ
ครับ
ค่ะ
เราขาย1,200แล้วเราไม่มีกำไรนะ
ใช่
ไอ้นี่เราเผื่อกำไรหรือยัง1,200
ก็เผื่อกำไรแล้ว
ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งเนี่ยมันจะได้ขนาดไหนครับถ้าเกิดลูกค้าจะ
ก็เต็มหม้อเลย
เต็มหม้อ
คือได้เต็มหม้อเลยเต้าส่วน
แล้วก็กะทิด้วย
แล้วก็มีกะทิสดให้ด้วย
ใช่
ทุกอย่างไหมหรือว่าเฉพาะราคาอย่างไหนอย่างหนึ่งราคาเท่ากันไหม
ตีราคาเท่ากันหมดหม้อเดียวกันเท่ากันหมด
ไม่ว่าจะเป็นเต้าส่วนไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว
ครับ
เขาเรียกเนี่ยอันนี้เขาเรียกข้าวเหนียวอะไรนะ
ข้าวเหนียวเปียกดำ
ข้าวเหนียวดำเปียก
เออข้าวเหนียวดำ
ไอ้นี่เราก็คิด1,200เหรอ
ที่1,200เหมือนกันเพราะว่าเต็มหม้อ
อุ้ยไอ้นี่มันน่าจะแน่นกว่านะ ผมว่ามันน่าจะแน่นมันน่าจะแพงกว่าไหม เนี่ยของแข็งอย่างเงี้ยก็เหมือนกันเหรอ
ค่ะ
ตีราคาส่งเดียวกันหมด
โอเคเลยสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่สนใจบางทีอยากจะสั่งออกงานเนาะหรือสั่งไปเป็น เวลาเราไปทำบุญนะไปวัด
ครับ
หรือทำโรงทานหรือทำเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้ครับ
ก็คือทุกอย่างทุกเมนูหม้อเต็มเต็มหม้อเบอร์นี้เลย
ค่ะหม้อ
ไม่รู้เบอร์อะไรก็ไม่รู้แหละ
เบอร์30ค่ะ
หม้อเบอร์30เต็มเต็มเลยเขาคิดแค่1,200เองรวมกะทิด้วย แต่เราต้องสั่งล่วงหน้ากี่วันนะ
ถ้า อย่างช้าก็3 วัน
3 วันนะโอเคอย่างเช่นเราอยากใช้ของวันศุกร์เนี่ย เราก็ต้องสั่งตั้งแต่วันพุธแล้ว
ครับเพราะว่าจะได้ไปเตรียมวัตถุดิบเนาะ
เตรียมวัตถุดิบเนาะ ก็คือสามารถโทรคุยกันได้เลยที่เบอร์อะไรครับ เลิศ
084
084
912
912
4468ครับ
4468ขออีกรอบหนึ่ง
ขนมหวานแม่ดารา
ขออีกรอบหนึ่ง
084
084
912
912
4468ขนมหวานแม่ดารา
4468ขนมหวานแม่ดาราเนาะ
ทำด้วยใจรักครับ
เน่ทำด้วยใจรัก
ใส่ใจทำ
เน่เห็นไหมล่ะทำด้วยใจรักใส่ใจทำ
มาหาเราไม่ผิดหวัง
ใช่ใช่คือผมยืนยันว่าอร่อยของเขาอร่อยจริงๆแล้วก็ราคาเนี่ยผมบอกตรงว่า ไปหาที่ไหนก็ไม่มีนะดูพวกเราดูชุดอย่างเงี้ยข้าวเหนียวถั่วดำอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนทำนะ เนี่ย10 บาท10 บาทนี่คือกินได้สบายเลยหนึ่งอิ่ม อย่างเงี้ยอย่างถั่วเขียวต้มเนี่ย และอีกอันหนึ่งที่ผมชอบทุกครั้งเลยก็คืออันนี้ นี่พวกเราดูเป็นลอดช่องน้ำกะทิผมอยากจะบอกว่าน้ำกะทิเขาหอมมากไหนน้ำกะทิมันอยู่ไหนเนี่ยอยากจะให้ คุณผู้ชมดูนี่เขาจะมาเป็นชุดแบบนี้เลย เนี่ยครับ ชุดละ
10 บาทครับผม
10 บาทโอ้โห
บาท
คือสู้วัดดังๆได้เลยครับที่ว่าเป็นลอดช่องวัดดังๆที่เคยเขากินกันเนี่ยอันเนี้ยสู้ได้สบายบือ
ค่ะ
ถ้าลอดช่องร้านดังๆเนี่ยชุดหนึ่งประมาณ 60-70 บาทนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ย ชุดละ 10 บาทโอ้โห
10 บาท
ถึงบอกไงว่า ท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดผ่านมาแถวสุขุมวิท
ค่ะเอามา
ผ่านมาแถวนี้
เอากล้องไป
ยังไงอย่าลืมเดี๋ยวผมสั่งนะผมจะเอาคองแคลง2ถุง แล้วก็เอาข้าวเหนียวถั่วดำ2ชุดไอ้ข้าวเหนียวเปียกดำเนี่ย2ชุด แล้วก็เอา เขาเรียกอะไรนะข้าวเหนียวถั่วดำด้วย
อ่ะ
2ชุด แล้วก็มีปลากิมอีก เนี่ยขนมปลากิมเนาะ
ครับ
เอาปลากิม2ชุด
นี่
<laughs> แล้วก็ไอ้เด้ เขาเรียกอะไรนะ ลอดช่องน้ำกะทิ เอาอีก2ชุด นี่พวกเราดู ให้เวลา คิดเงินทั้งหมดเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อันนี้ของแพงสอง อืม
4
ห้า
5
อันนี้ก็ ข้าวส่วนหนึ่งปลากิมหนึ่งอันนี้เป็น
เป็นห้าใช่ไหมครับ
ใช่
รวมแล้ว10 ถุงครับ
10ถุงเท่าไหร่ครับ
100 บาทครับ
100 บาท <laughs> เดี๋ยวพวกเราดู ขนมเนี่ยถุงละ10 บาท แล้วก็ถุงหนึ่งแบบว่าไม่ใช่น้อยนะคือกินคนเดียวได้สบายๆอ่ะนะกินคนเดียวแบบมื้อหนึ่งสบายๆเลยอิ่มเลย
อิ่มค่ะอิ่มท้องเลย
ใช่เนี่ยดูแล้วดูผมอยากจะให้พวกเราดูว่าไอ้ถั่วดำเขาเนี่ยเม็ดเขาใหญ่มาก เนี่ยคุณพวกเราดูเม็ดเขาดิ เม็ดเขาใหญ่ๆเลย
ก็ถั่ว แบบเอาแต่อย่างดีมาขายค่ะ
ใช่ไหมเพราะเราก็อยากให้ลูกค้าได้กินของดีๆเนอะเพราะเราก็กินเองด้วยเนอะ
ใช่ ใช่อยากให้ลูกค้ากินของดีๆเพราะว่าเราก็
นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวมูนเขาก็ทำสวยด้วย
เองด้วย อันนี้จะเป็นข้าวเหนียว
ไม่ใช่ว่าแข็งกระด้างเป็นหินนะ
อ่า
บอแมนเลยไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ
ข้างล่างนี่คือรสช่องนะเนี่ย
อ๋อนี่ไง นี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยเขาทำกันเนี่ยวันนี้ตั้งหลายอย่างนะพูดถึงเนาะ ลอดช่อง
มี 10อย่างค่ะ
เห็นไหมมี10อย่างเราสามารถมาสั่งได้เลยอย่างผมอย่างเงี้ยวันนี้ผมสั่งไปเนี่ย2ถุงใหญ่ๆเลยราคา
ร้อย
100 บาทโอ้โห ดี อ่ะ อย่างแล้วผมถามนิดนึงเวลาเราสองคนตายายเนี่ย เวลาคือมีปัญหาแบบกระทบกระทั่งกันบ้างไหม
ก็มีมั่งค่ะ
มะ มีบ้างใช่ไหม
ก็มีมั่ง
มีบ้างแล้วเวลามีปัญหาเราทำยังไงเราแก้ปัญหายังไง
เราก็ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเวลาใจดีแป๊บเดียวก็ใจดีก็คุยกัน
อ๋อตอนมีปัญหาคืออาจ จะหยุดกันก่อนเนาะ
ค่ะก็คือเงียบ
ไม่ยังจะอีกคนนึงพูดอีกคนนึงอาจจะเงียบใช่ไหม่
ใช
เป็นประมาณนั้นเนาะ
ครับผม
คืออีกคนนึงกำลังอารมณ์ร้อนอีกคนนึงก็อารมณ์เย็นใช่ไหมแล้วเราเคยมีปัญหามีความท้อมีความทุกข์ไหมทุกข์ใจอ่ะ
ใช่
ผมเฉยๆครับ เพราะว่า
เคยทุกข์ใจคือเป็นอย่างน้อยเป็นวิทยาทานอะ
ครับ
เป็นวิทยาทานแก่ลูกๆหลานๆที่ดูในช่องเนี่ย
ทุก
เวลาเราเกิดปัญหาเรามีวิธี แก้ปัญหาหรือว่ามีความอุปสรรคอะมีทุกข์มีอุปสรรคเรามีเขาเรียกมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรครับตัวคุณน้าผู้ชายเนี่ยพี่ผู้ชายเนี่ย
ครับผมครับ คือปัญหาของครอบครัวหรือว่าปัญหาคนรอบข้างเพราะว่าญาติพี่น้องอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเขามาแรงเราก็นิ่ง
อ๋อ
เรานิ่งสยบการเคลื่อนไหว
โอเค
เราไม่พูดก็พอ
อ๋อ
ทุกอย่างมันจะดีเอง
ใช่ไหม
ครับผม
คือเวลาเรามีปัญหาชีวิตมีเรื่องกลุ้มใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
เรามีทางออกอะไรยังไงบ้างไหมครับเวลาเรากลุ้มใจ
ทางออกก็ไม่คิดอะไรมากหรอก
สู้ไง
เราต้อง
สู้ใช่ไหม
สู้
สู้
ใช่ไหมอย่างแม่ดาราเนี่ยเวลาเรามีปัญหาเรามีความทุกข์ใจเนี่ยเรามีทางออกยังไงเอ่ย
เราก็คือสู้ชีวิตต้องสู้
ชีวิตต้องสู้เนาะ
ชีวิตต้องสู้เพราะ จะเงียบๆไปก่อนพอมีปัญหาอะไรแล้วก็ปรึกษากันพอปรึกษากันแล้วเรา
ใช่ไหม
พอปรึกษากันเข้าใจกันแล้วเราก็ต้องสู้ต่อไป
สู้ต่อเดินหน้าต่อนะแต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยสองคนตายายเนี่ยผมอยากจะกระซิบบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่า
ใช่
คือเขาเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเนาะ เก็บหอมรอมริบ
เก็บ ก็ต้องเก็บค่ะ
แล้วก็ เป็นคนมัธยัสถ์แล้วก็เท่าที่ผมรู้เนี่ยไปซื้อนาไว้หลายหลายหลายผมอยากจะบอกว่าหลายไร่เลยเนาะ อันนี้ไม่อยากออกสื่อเลยใช่ไหมแต่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยซื้อที่ไว้หลายหลายแปลงเลยเนาะอยู่ที่บ้านเนาะ
ก็ไม่เยอะค่ะพอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินเนาะเพ
ค่ะพอได้อยู่ได้กิน
ราะว่าถ้าเกิดเรามีเงินแล้วเราเอาเก็บเงินไว้ในธนาคารเนี่ยกับเราไปซื้อที่มันต่างกันยังไงกับซื้อบ้านนะต่างกันยังไง
ซื้อบ้านในกรุงเทพเราไม่มีปัญญามันหาไม่ได้
อ่า
เพราะว่าสลิปเงินเดือนอะไรเราก็ไม่มีเรามีเงินแค่รายวันแบบ
หาเช้ากินค่ำอย่างที่ว่าเนี่ยนะเป็นแม่ค้ารายวัน
ใช่ ใช่
แล้วเราไปซื้อเหมือนกับไปซื้อที่หรือซื้อบ้านนะ
ที่
ซื้อที่
เอาไปซื้อที่ใช่ไหม
ที่ก็พ่อก็มีมรดกไว้ให้แล้วไง
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก
ก็ไปซื้อมาเพิ่มนิดๆหน่อยๆพอได้อยู่ได้กินค่ะ
นี่หน่อยนี่กี่ไร่เอ่ยพอจะ เอ่ยพอจะเอิ้นได้ไหมมีกี่ประมาณกี่ไร่
โอ้ยไม่เยอะหรอก
เนาะ
ที่ต่างจังหวัดมันก็ราคาไม่ค่อยดีเนาะ
ประมาณเท่าไหร่ที่เราซื้อ
ที่ซื้อมามันก็ได้ มาเท่าไหร่วะ16 ไร่ละมั้ง
กี่ตังค์ตอนนั้นซื้อไว้กี่ตังค์
ตอนนั้นก็ไร่ละ80,000
เห็นไหมล่ะ ขนาดไม่ค่อยแพงนะเนี่ยไร่ละ 80,000 16 ไร่นี่ก็เท่าไหร่อ่ะ
10กว่าปีที่แล้วอ่ะ
กี่ตังค์ประมาณล้านเกือบ2 ล้านเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวนี้จาก 80,000 มันขึ้นเป็นเท่าไหร่ละ
จริงจังไม่รู้ครับเพราะมันไม่สามารถมีราคาเป็น
ฮะ ใช่ไหมแต่มันก็ขึ้นอยู่เนาะ
แต่มันก็คงขึ้นแหละ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยนี่จะบอกให้ว่าขายขนมเห็นขายขนมกันอย่างนี้แหละเราก็เก็บหอมรอมริบ แล้วก็ซื้อที่ได้10 กว่าไร่นะไม่อยากจะพูดนะ
แต่ว่าในกรุงเทพเราไม่มีปัญญาซื้อเพราะว่ามันแพงเกิน
ใช่ไหม ใช่ไหมสุดท้ายเดี๋ยวเราพอเราอายุมากๆเราก็เกษียณเนาะ
เราก็เกษียณกลับไปอยู่บ้าน
กลับไปอยู่บ้านก็มีที่อยู่ที่กินเนาะที่หลับที่หลับที่นอน
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือ ผมมีความรู้แค่ป
ครับ
ผมสามารถส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้
มีกี่คนเอ่ยกี่คน
มีสองคนจบไปคนหนึ่งคนหนึ่งแค่ปวสจบ
อ๋อเห็นไหมล่ะลูกมีลูกสาวลูกชายครับ
สาวกับลูกชายครับ
อ๋อมีอย่างละคนเนาะ
ครับ
โอเคเยี่ยมมากเลยเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ
ครับ
ที่กำลังเครียดหรือกำลังท้อเนาะ คือเราเวลาเราเครียดเราจะไม่ได้ไปกินเหล้าใช่ไหม <laughs> กินเหล้าไหมกินไหม
ไม่กินค่ะไม่กินแต่เวลาเครียดเนี่ยจะไม่ค่อยกินเหล้า
เหรอเหรอ เหรอ
แต่เวลาธรรมดาเราก็มีนิดๆหน่อยๆพอเป็นกระใส
พอแบบ
พอเป็น
คือพอมีบ้างนะพอกินข้าวได้แซ่บๆนะ
ใช่พอได้กินบ้างแซ่บๆเออ
อยากจะลองดูนะ ก็คือมันจะไม่ได้กินแบบว่าให้เมาหัวทิ่มเมาหัวลาน้ำนะ
เออ ใช่
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะก็คือเป็นตัวอย่างให้กับแบบลูกๆหลานๆในสมัยนี้เนาะเพราะว่าสมัยนี้เงินทองมันก็หายากเนาะ
สมัยนี้มันก็หายากมากๆเลย
คน ก็แบบโดนออกจากงานเนาะ
ใช
ขนาดนัก่ข่าวเห็นไหมช่อง อย่างช่องดังๆเห็นไหมล่ะเขาก็ต้องเอาคนงานออกอะเอาคนออกเป็นร้อยเลยนะไม่ใช่ช่องนี้ช่องเดียวนะบริษัทรถบริษัทอะไรต่างๆแล้วมันมีผลกับเราไหมเวลาเราขายของเนี่ย
ใช่ ใช่ มันก็มีเยอะเหมือนกัน
เหรอ
เพราะ แต่ก่อนบริษัทเยอะๆหายไปเยอะครึ่งต่อครึ่งเลย
ยอดขายต่างยอดขายต่างหายไปเยอะไหม จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้
เหรอ
ครึ่งต่อครึ่ง
ก็ อย่างโรงเรียนทำอาหารเขาก็ยุบไปอย่างนี้
โรงเรียนทำอาหารใช่ไหม
ทำอาหารเขายุบไป
อ๋อโรงเรียนทำอาหารเหรออ๋อมีด้วย
ทำอาหารเนี่ย
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนจำหาแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ไงพอดีผู้ปกครองออกมารับ เด็กอย่างเงี้ยมารับลูกรับเต้าอย่างเงี้ย
จะพอได้ขายอย่างเงี้ย
อ๋อมาซื้อเรา
เขาผ่านก็ได้ขายอย่างเงี้ย
ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
สัมอาหาร
โรงเรียนสัมมาหารเป็นโรงเรียนประถมเหรอ
ครับ
เป็นเอกชนเหรอ
เอกชนเลย
อ๋อแล้วโรงเรียนเขาก็ยุบไป
ครับ
ก็คือลูกค้าก็จะหายไปส่วนหนึ่ง
หายไปส่วนหนึ่ง
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือเหลือจากเคยขายอย่างตัวอย่างเคยขายสัก100เดี๋ยวนี้ก็คือเหลือ50 บาทใช่ไหม
50 บาท
โอ้เห็นไหมล่ะหายไปครึ่งนึงเลยเนาะ
แค่ครึ่งหนึ่ง
แต่เราอยู่ได้ไหม
อยู่ได้แต่ไม่มีเงินเก็บ
โอ้เห็นไหมล่ะ ก็คือหาอยู่หากินไปวันๆใช่ไหม
หาอยู่หากินไปวันๆ
ตอนนี้เอาใส่ปากท้องไว้ก่อน
โอ้เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องคิดมาก
ช่วงนี้ก็คือแบบว่า
ถ้าคิดมากมันปวดหัว
ใช่ไหม
ขอให้ได้กินได้มีที่พักอาศัยค่าเช่าบ้าน
เห็นไหมล่ะ อ๋อนี่เราก็เช่าบ้านเขาอยู่ในซอยนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะอยู่ซอย95/1
อ๋อ95/1ตรงเมื่อกี้นี่เองตรงสะพานลอยเนาะ
ค่ะ
ค่าเช่าเดือนเท่าไหร่ไม่รู้
ค่าเช่าก็8,000
โหแพงเหมือนกันเนาะ
เออ
แสดงว่าเป็นบ้านตึกแถวเหรอ
เป็นบ้านตึกแถวค่ะ
ห้องเดียวเราไม่ได้ปนกับใครใช่ไหม
อยู่กับลูก
อยู่กับลูก
อ๋อเราอยู่กับลูกเราโอเคเป็นครอบครัวเราเองเรา
ลูกก็ช่วย
เหรอ
ค่ะ
ลูกก็ทำงานแล้ว
ลูกก็ทำงานแล้ว
เรียนจบ2 คนแล้ว
เรียนจบสองคนแล้ว
อีกคนหนึ่งก็อย่างที่ว่าจบปริญญาตรีเนาะ
อีกคนหนึ่งจบปริญญาตรีอีกคนหนึ่งก็ปวส
ก็ทำงานทั้งคู่เลย
ทำงานทั้งคู่
แต่ยังไม่มีหลานเนาะ
ยังค่ะ
โอเคตอน
ยังอยู่ตายายอยู่
ดีมากเลยยังดีมาก
จะมีบุญวาสนาเปล่าลูกหลาน
คือเราเป็นพ่อแม่เราก็อยากให้เขาแต่งงานใช่ไหม
ใช่
ก็คือถ้าเกิดเขาเจอคนดีๆเราก็อยากให้เขาแบบว่าแต่งเนอะแต่ถ้าเกิดเจอคนไม่ดีเราก็ไม่อยากให้เขาแต่ง
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> ให้เขาอยู่แบบเลี้ยงตัวเอง
ใช่
ก็ได้เนอะสมัยนี้เพราะก็มีงานทำเนอะไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนอะ
แต่เราโชคดีไปอย่าง ถึงเราจะจนถึงเราจะเรียนมาน้อยเราก็โชคดีที่ลูกเราแบบเป็นคนดีด้วย
ไม่เกเร
ไม่เกเรเลย
ทั้งลูกสาวลูกชายเลยเหรอ
ทั้งลูกสาวลูกชายเลยค่ะ
อู้แสดงว่าเขาก็มาโตในกรุงเทพเนอะ
เขาก็
เขามาเกิดในกรุงเทพไหม
ไม่เขาจบป.6 อยู่ที่ต่างจังหวัด
อ๋อตอนที่เข้ามาใหม่ๆเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะ
ใช่
อ๋อจบป .6 กันแล้ว
จบป.6
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะจบปอะไรตอนที่เข้ามา
อีกคนนึงก็ ไปต่อ
จบม.3มาต่อปวชที่
อ๋อไอคนโตนะจบม .3
คนโต
โอ้ยไอ
จบป.6
อ๋อคนโตจบป .6
คนโตจบม.6 ไอ้คนเล็กจบม.3
และ อ๋อคนโตจบม
แล้วก็
.6 ม .6 ใช่ไหม
ใช่
คนเล็กจบม .3 ตอนที่เราย้ายมานะ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็มาเรียนต่อ
ก็มาต่อปวชที่นี่
ก็คือไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ซนเลยพูดง่ายๆ
ไม่โซน
อุ้ยเราโชคดีเนาะ
ไม่ทำให้เราเดือดร้อนใจอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนเล็กๆเราเลี้ยงเขาเนี่ยเราได้ทำโทษเขาบ้างไหม
ไม่ทำ
พ่อแม่ได้ตีลูกบ้างไหม
ไม่ตี
เหรอเอาแล้วเราใช้วิธียังไงอะเวลาที่เรา
บอก
เป็นวิทยาทานให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ที่มีลูกสมัยนี้
มีแต่พูด แต่ก็แกมด่านั่นแหละแต่ด่าแบบโอ้ย
สุภาพสุภาพใช่ไหม
บักทองคำเอ้ย
บักทองคำใช่ไหม
เออบักทองคำเอ้ย
บักทองคำหมายความว่าหยังหยัง
บักทองคำก็คือแบบเออแบบว่าออกดีๆไงเออทองคำ
อ๋อ ทองคำนะ
เออ
ไม่ใช่บักห้านี่ไม่ใช่ด้วย
บอ
อ๋อ
แต่ผมก็ยอมรับ ลูกมาเรียนหนังสือเอาหลานมาด้วย เวลาเขาคุยกันโทรศัพท์
ครับ
อีกคนนึงจะคุยกับเพื่อนว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เฮ้ย
อ่า
ที่นี่กูไม่มีเหี้ยมีสัตว์นะเว้ย
อ๋อ
ลุงขอร้อง
อ๋อเห็นไหมล่ะ
ถ้าจะด่ากันไปด่าที่อื่นอย่าให้ลุงได้ยินเวลาเขาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเขาว่า
คุยกันดีๆเออ
ต่างคนต่างคุยกันเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยพอผมได้ยินอย่างนี้ผมก็บอกโอ้ยอย่าเลยลูกไอ้คำเนี้ยไม่เอาหลานเลย
อ๋อ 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 อ๋อเห็นไหม
คำเนี้ยมันไม่ถูกต้องมันไม่
เราก็สอนเราก็บอกคนเนอะ
เหมาะสม ครับ
แล้วเขาก็เชื่อเราใช่ไหม
ครับแต่ถ้าพวกสูจะด่ากันเนี่ยสูด่าไม่ให้กูได้ยินเนี่ยกูไม่ว่าหรอก
ใช่ไหม
แต่ไม่จำเป็นอย่าไปด่ากันอย่างนั้นคุยกันดีๆที่ไหนก็แล้วแต่
มันฟังแล้วมันไม่เจริญหูเจริญตาเลยเนาะ
ครับ ครับ
เออ
ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าฟังคำสอนหลานด้วย ที่ลุงพูดเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ให้พูดกันดีๆอย่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่
อ๋อ โอเค ใช่ไหม
อย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่
เห็นไหมล่ะแล้วพูดถึงเราได้กลับบ้านต่างจังหวัดบ้างไหมครับเนี่ย
ครับค่ะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็สองครั้งสามครั้ง
ประมาณช่วงไหนครับที่เรากลับ
สงกรานต์
อ๋อเราก็กลับบ้านเนาะ
ปีใหม่
ก็ยังมีญาติญาติมีตามีปู่มีย่าอยู่เนาะ
ตอนนี้พ่อแม่เสียหมดแล้ว
อ๋อก็เหลือแต่พี่ๆน้องๆเนาะ
เหลือแต่พี่น้อง
โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับอีกหนึ่งเจ้าที่แบบ มีราคา10 บาทยังมีขายอยู่ กินมาทานร้านขนมร้านนี้นานยังครับโทษนะครับ มาทานนานยังครับ
ทานประจำค่ะ
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยเนอะแล้วผมอยากจะรู้ว่าราคาแบบนี้ที่ไหนยังเจอที่ไหนอีกบ้างไหม ไม่มีแล้วเนอะราคาแบบนี้ราคา10 บาทหาไม่ได้แล้วเนอะเห็นไหมล่ะ ขอบคุณนะครับโอเค วันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะยังไงก็ฝากผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่ามาแถวนี้มาสุขุมวิท93หรือว่ามาในย่านนี้ถ้าอยากกินขนมอร่อยๆก็เชิญได้เลยนะครับร้านขนมหวานแม่ดารานะครับรับสั่งทำด้วยหม้อละ 1,200 บาทยังไงก็ฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝาก พวกเราที่ เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ นะครับโอเควันนี้เราก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะขนมหวานแม่ดารา ราคา10 บาท ทุกอย่างโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย